สวัสดีนักศึกษาและผู้สนใจทั่วไปนะคะที่มีความสนใจในเรื่องของวิชาหลักการจัดการ ดิฉันนางพรนภาเปี่ยมชัยนะคะอาจารย์จากสาขาวิชาการจัดการคณะบริหารธุรกิจมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลก็จะมาบรรยายในวิชาหลักการจัดการในบทที่1นะคะในเรื่องของความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการ นะคะเชิญรับชม PowerPoint พร้อมๆกันค่ะ ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการนะคะในการศึกษาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการจัดการนั้นนะคะเราจำเป็นจะต้องมีพื้นฐานความรู้ทางด้านธุรกิจนะคะเพราะว่าทุกคนทุกเพศทุกวัยหรือว่าทุกชนชั้นนะคะต้องเกี่ยวข้องกับธุรกิจนับตั้งแต่ปัจจัยขั้นพื้นฐานในการดำรงชีวิตนะคะซึ่งก็ได้แก่พวกอาหารนะคะที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคตลอดจนปัจจัยที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกหรือให้ความบันเทิงต่างๆนะคะเพราะฉะนั้น จึงต้องมีความรู้พื้นฐานทางด้านธุรกิจ เรามาดูในส่วนของความหมายของธุรกิจก่อนนะคะ นักวิชาการก็ได้ให้ความหมายของคำว่าธุรกิจไว้แตกต่างกันก็พอจะสรุปได้ดังนี้นะคะ ธุรกิจก็จะหมายถึงกิจกรรมต่างๆนะคะในการนำทรัพยากรธรรมชาติมาเปลี่ยนสภาพเป็นสินค้าหรือบริการนะคะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนซื้อขาย เพื่อตอบสนองความต้องการแก่ผู้บริโภคนะคะโดยมีจุดมุ่งหมายที่จะแสวงหากำไรจากการดำเนินธุรกิจนั้นๆนะคะถึงแม้ว่าเป้าหมายหลักขององค์กรธุรกิจจะเป็นการแสวงหากำไรนะคะจากการดำเนินงานขององค์การธุรกิจนั้นก็ตามนะคะแต่ก็ยังมีเป้าหมายอื่นๆรวมอยู่ด้วยนะคะ นอกจากเป้าหมายในเรื่องของแสวงหากำไรแล้วนะคะเป้าหมายอื่นๆก็ยังแบ่งออกได้นะคะ1ก็เช่น เป้าหมายหลักนะคะหรือว่าเป้าหมายด้านเศรษฐกิจอันนี้จะเป็นการแสวงหากำไรจากการดำเนินธุรกิจนั้นๆนะคะส่วนเป้าหมายที่2ก็คือเป้าหมายด้านจิตวิทยานะคะเป็นเป้าหมายในการตอบสนองความต้องการของตนเองนะคะเช่นอยากทำงานที่มีความเป็นอิสระนะคะมีโอกาสประสบความสำเร็จนะคะหรือว่าต้องการมีชื่อเสียงนะคะในสังคมนะคะส่วนเป้าหมายที่3ก็คือเป้าหมายในด้านของการบริการสังคมนะคะอันนี้ก็จะหมายถึง เป้าหมายของธุรกิจที่ต้องการรับใช้สังคมหรือพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นนะคะเป็นเป้าหมายขององค์การธุรกิจที่มีขนาดใหญ่แล้วก็ค่อนข้างจะมั่นคงแล้วนะคะ เป้าหมายสุดท้ายเป้าหมายที่4ก็คือเป้าหมายในด้านของความอยู่รอดนะคะความเจริญรุ่งเรืองหรือเป้าหมายที่ธุรกิจต้องการคงอยู่ได้ยาวนานตลอดไปนะคะก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆนะคะ เรามาดูนะคะในหัวข้อของประเภทขององค์การธุรกิจนะคะธุรกิจก็สามารถที่จะแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้3ประเภทนะคะก็คือ1ธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะคะ2ก็คือธุรกิจการค้าและ3ก็คือธุรกิจบริการนะคะเรามาดูธุรกิจแต่ละประเภทก็คือธุรกิจแรกก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะคะอันนี้จะเป็นธุรกิจที่มีการดำเนินกิจการด้านการผลิตนะคะหรือว่าการแปรรูปการหล่อหลอมวัตถุดิบนะคะเพื่อเป็นสินค้าต่างๆเช่นเป็นสินค้าสำเร็จรูปก็ได้นะคะหรือว่าสินค้ากึ่งสำเร็จรูปก็ได้นะคะหรือเป็นสินค้าเพื่อใช้ในการผลิตต่อไปนะคะซึ่งก็อาจจะแบ่งย่อยออกได้เป็นอุตสาหกรรมทางด้านการเกษตรอุตสาหกรรมยานยนต์หรือว่าอุตสาหกรรมน้ำมันเป็นต้นนะคะส่วน ธุรกิจอีกประเภทหนึ่งก็คือธุรกิจที่เกี่ยวกับการค้านะคะอันนี้ก็จะหมายถึงธุรกิจที่มีการดำเนินการนะคะ เกี่ยวกับการนำสินค้าจากแหล่งผลิตนะคะจำหน่ายแก่ผู้บริโภคตั้งแต่ขนาดเล็กจนถึงขนาดใหญ่นะคะเช่นยกตัวอย่างเช่นร้านขายสินค้าของชำต่างๆหรือว่าห้างสรรพสินค้านะคะซึ่งก็สามารถที่จะดำเนินงานทั้งในรูปของค้าปลีกแล้วก็ค้าส่งด้วยนะคะธุรกิจประเภทอีกประเภทหนึ่งก็คือธุรกิจบริการนะคะธุรกิจบริการนี้เป็นธุรกิจที่ดำเนินกิจกรรมเกี่ยวกับการเสนอขายบริการต่างๆนะคะเพื่อให้เกิดความสะดวกสบายหรือว่าความปลอดภัยนะคะหรือสร้างความบันเทิงให้แก่ผู้บริโภคหรือลูกค้านะคะเช่นธุรกิจที่เกี่ยวกับการขนส่งนะคะการประกันภัยการธนาคาร การแพทย์แล้วก็การท่องเที่ยวนะคะอันนี้คือรูปแบบของธุรกิจประเภทบริการนะคะการดำเนินธุรกิจนะคะสามารถดำเนินงานได้หลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมการค้าหรือบริการซึ่งผู้ประกอบการก็สามารถที่จะเลือกนะคะวิธีการดำเนินการในรูปแบบต่างๆได้นะคะซึ่งก็สามารถแบ่งย่อยออกได้อีกก็คือรูปแบบขององค์การธุรกิจก็จะมี กิจการเจ้าของคนเดียวนะคะหรือห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทนะคะกิจการร่วมค้าสหกรณ์แล้วก็รัฐวิสาหกิจนะคะ รูปแบบธุรกิจประเภทแรกนะคะที่เราจะกล่าวถึงก็คือกิจการเจ้าของคนเดียวนะคะอันนี้จะเป็น รูปแบบการดำเนินธุรกิจที่เป็นกิจการขนาดเล็กนะคะใช้เงินลงทุนจำกัดนะคะการดำเนินงานชื่อก็บอกแล้วก็คือมีเจ้าของกิจการเพียงคนเดียวนะคะแล้วก็การดำเนินงานก็จะมีอิสระและมีความคล่องตัวสูงนะคะเจ้าของดูแลตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวนะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะประเภทที่2ก็คือห้างหุ้นส่วนนะคะห้างหุ้นส่วนนี้เป็นการดำเนินธุรกิจที่มีบุคคลตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะซึ่งทั้ง2คนจะต้องมีสัญชาติไทยด้วยนะคะทำสัญญาการตกลงที่จะดำเนินกิจการร่วมกันนะคะมีความประสงค์จะแบ่งกำไรที่ได้จากการดำเนินธุรกิจนะคะห้างหุ้นส่วนก็ยังแบ่งออกเป็น2ประเภทใหญ่ๆก็คือห้างหุ้นส่วนสามัญกับห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะ ห้างหุ้นส่วนสามัญอันนี้จะเป็นการดำเนินธุรกิจที่มีผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องร่วมกันรับผิดชอบนะคะเกี่ยวกับการดำเนินกิจการทั้งปวงโดยไม่จำกัดความรับผิดนะคะผู้เป็นหุ้นส่วนต้องนำสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาลงทุนเช่นอาจจะเป็นเงินนะคะเป็นทรัพย์สินหรือว่าเป็นแรงงานนะคะหรือหลายๆอย่างรวมกันก็ได้นะคะซึ่งกฎหมายก็ไม่ได้บังคับให้จดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะถ้าจดทะเบียนเราก็จะเรียกว่าเป็นห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคลนะคะซึ่งถ้าได้มีการตกลงไว้ในสัญญาว่าจะจัดตั้งห้างหุ้นส่วนโดยให้ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้จัดการกฎหมายถือว่านะคะผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนย่อมจัดการเกี่ยวกับการดำเนินงานของห้างหุ้นส่วนได้ทุกคนนะคะเรามาดูห้างหุ้นส่วนจำกัดนะคะห้างส่วนจำกัดก็แบ่งย่อยออกได้เป็น2ประเภทด้วยกันนะคะก็คือ1นะคะเป็น หุ้นส่วนประเภทจำกัดความรับผิดชอบนะคะอันนี้หมายถึงว่า ผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะก็จะรับผิดชอบในหนี้สินของห้างเพียงไม่เกินจำนวนที่สัญญาว่าจะลงทุนเป็นหุ้นส่วนเท่านั้นนะคะเช่นสมมติว่าในกนำเงินมาลงทุน 100,000 นะคะเพราะฉะนั้นในกก็จะรับผิดชอบในหนี้สินไม่เกิน 100,000 บาทนะคะส่วนประเภทที่2เป็นหุ้นส่วนประเภทไม่จำกัดความรับผิดอันนี้ผู้เป็นหุ้นส่วนนะคะก็จะต้องรับผิดชอบในหนี้สินทั้งหมดนะคะของห้างโดยไม่จำกัดจำนวนแล้วหุ้นส่วนก็จะมีสิทธิ์เข้าจัดการดำเนินการต่างๆของกิจการได้นะคะห้างหุ้นส่วนจำกัดเนี่ยกฎหมายบังคับให้ต้องจดทะเบียนเป็นนิติบุคคลนะคะแล้วก็ต้องใช้คำว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดด้วยนะคะข้อดีของห้างหุ้นส่วนจำกัดก็คือจะทำให้มีเงินทุนมากนะคะยิ่งขึ้นกว่าการดำเนินงานแบบเจ้าของคนเดียวนะคะแล้วก็การจัดตั้งห้างหุ้นส่วนก็ไม่ค่อยยุ่งยากมากนักนะคะ อีกประเภทหนึ่งนะคะธุรกิจอีกประเภทหนึ่งก็คือบริษัทจำกัดนะคะอันนี้จะเป็นการดำเนินธุรกิจที่ จัดตั้งขึ้นโดยการแบ่งทุนออกเป็นหุ้นนะคะแต่ละหุ้นก็มีมูลค่าเท่ากันนะคะผู้ถือหุ้นก็จะมีความรับผิดชอบไม่เกินจำนวนเงินที่ยังส่งใช้ไม่ครบตามมูลค่าหุ้นที่ตนถือนะคะ บริษัทจำกัดแบ่งเป็น2ประเภทก็คือบริษัทเอกชนจำกัดกับบริษัทมหาชนจำกัดนะคะเรามาดูส่วนของบริษัทเอกชนจำกัดก็จะมีลักษณะสำคัญสำคัญก็คือ ผู้ถือหุ้นต้องไม่น้อยกว่า3คนนะคะแล้วก็แต่ละหุ้นก็จะต้องมีมูลค่าเท่ากันนะคะราคาของหุ้นก็ต้องไม่ต่ำกว่าหุ้นละ5บาท นะคะบริษัทก็จะออกใบหุ้นให้แก่ผู้ถือหุ้นยึดถือไว้นะคะ คำว่าจะต้องมีคำว่าบริษัทนำหน้านะคะแล้วก็ต้องลงท้ายด้วยคำว่าจำกัดเสมอนะคะ ผู้ก่อการนะคะตั้งแต่3คนขึ้นไป3คนนี้จะต้องทำหนังสือที่เราเรียกว่าเป็นหนังสือบริคณห์สนธินะคะซึ่งหนังสือนี้ก็จะเป็นหนังสือแสดงเจตนารมณ์ว่าหุ้นส่วนทุกคนจะดำเนินงานในลักษณะไหนมีวัตถุประสงค์ในการดำเนินงานอย่างไรแล้วก็จะนำหนังสือบริคณห์สนธินี้ไปจัดตั้งจดทะเบียนเป็นบริษัทนะคะซึ่ง ในการขอจดทะเบียนก็จะต้องมีชื่อบริษัทนะคะมีที่ตั้งสำนักงาน นะคะหรือมีวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งด้วยนะคะรวมทั้งระบุจำนวนทุนหรือหุ้นที่จดทะเบียนด้วยนะคะ ส่วนบริษัทมหาชนจำกัดนะคะเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติมหาชนจำกัดพ.ศ. 2535 นะคะก็จะมีลักษณะดังนี้ก็คือจะมีผู้ถือหุ้นไม่น้อยกว่า15คนขึ้นไปนะคะผู้ถือหุ้นจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือนิติบุคคลก็ได้นะคะมูลค่าหุ้นเท่ากันและต้องชำระค่าหุ้นครั้งเดียวแบบเต็มมูลค่าเลยนะคะไม่เหมือนกับบริษัทเอกชนจำกัดที่ครั้งแรกก็จะชำระประมาณ 25% นะคะแล้วก็ บริษัทมหาชนนี้ต้องมีจำนวนกรรมการของบริษัทไม่น้อยกว่า5คนนะคะและกรรมการกึ่งหนึ่งต้องมีที่อยู่ในประเทศไทยด้วยนะคะแล้วก็ต้องเสนอขายหุ้นต่อประชาชนทั่วไปอย่างน้อย 50% นะคะก็จะมีคำว่าบริษัทนำหน้าเหมือนกันแต่จะลงท้ายด้วยคำว่าจำกัดมหาชนนะคะก็เวลาจดทะเบียนก็เหมือนกันก็คือจะทำหนังสือบริคณห์สนธินะคะสามารถที่จะยื่นต่อ กรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรือสำนักงานพัฒนาธุรกิจการค้านะคะในจังหวัดที่บริษัทตั้งอยู่ก็ได้นะคะ กิจการอีกประเภทหนึ่งก็คือกิจการร่วมค้านะคะหรือว่า joint venture อันนี้เป็นการลงทุนร่วมกันระหว่างธุรกิจกับธุรกิจก็ได้นะคะเป็นบริษัทต่างประเทศร่วมกับบริษัทในประเทศก็ได้นะคะผู้เข้าร่วมต้องรับผิดชอบในหนี้สินโดยไม่จำกัดจำนวนนะคะแล้วผู้เข้าร่วมก็ไม่สามารถที่จะถอนตัวได้โดยไม่ได้รับความยินยอมจากผู้เข้าร่วมคนอื่นนะคะหรือถ้ามีการถอนตัวนะคะหรือเสียชีวิต ก็จะต้องทำให้กิจการร่วมค้านี้ต้องล้มเลิกไปด้วย นะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะก็คือในรูปแบบของสหกรณ์ นะคะสหกรณ์นี้เป็นองค์กรธุรกิจรูปแบบหนึ่งนะคะที่ตั้งขึ้นโดยบุคคลที่มีอาชีพเดียวกันนะคะหรือมีความสนใจหรือมีความต้องการคล้ายคลึงกันร่วมกันจัดตั้งขึ้นนะคะเช่นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอย่างนี้เป็นต้นนะคะแล้วก็การดำเนินงานก็จะร่วมกันเพื่อกำจัดปัญหาความเดือดร้อนต่างๆของสมาชิกนะคะ ก็วิธีการก็จะใช้หลักประชาธิปไตยหลักความยุติธรรมนะคะในการดำเนินงานเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วก็จะคำนึงถึงประโยชน์ของสมาชิกเป็นสำคัญนะคะอีกประเภทหนึ่งของหน่วยงานธุรกิจก็คือรัฐวิสาหกิจนะคะอันนี้จะหมายถึงองค์การของรัฐบาลหรือหน่วยงานทางธุรกิจนะคะที่รัฐบาลเป็นเจ้าของนะคะรวมทั้งนะคะกิจการที่รัฐบาลถือหุ้นเกินกว่า50%ด้วย วัตถุประสงค์ที่สำคัญของรัฐวิสาหกิจก็คือเพื่ออำนวยประโยชน์แก่ประชาชนนะคะในด้านของสาธารณูปโภคนะคะหรือ เพื่อรักษาความสงบและความมั่นคงความปลอดภัยของประเทศนะคะป้องกันการเอารัดเอาเปรียบจากผู้ผลิตในการจัดจำหน่ายสินค้าหรือบริการนะคะตัวอย่างของรัฐวิสาหกิจก็เช่นการไฟฟ้าแล้วก็การประปานะคะเมื่อหมดประเภทขององค์กรธุรกิจเรามาดูนะคะความหมายของการจัดการนะคะเราก็จะเข้าหัวข้อของการจัดการ เรามาดูความหมายของการจัดการนิดนึงนะคะการจัดการจะหมายถึงกระบวนการในการบริหารโดยการใช้ทรัพยากรต่างๆนะคะที่มีอยู่ในองค์การอย่างมีประสิทธิภาพนะคะและบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การนะคะ ดังนั้นนะคะการจัดการก็จะเป็นการใช้ต้นทุนของทรัพยากรต่างๆให้น้อยที่สุดนะคะและใช้ทรัพยากรไปในทางที่ถูกต้องด้วยนะคะ ซึ่งในส่วนของความหมายของการจัดการจะมีคำว่าประสิทธิภาพนะคะ คำว่าประสิทธิภาพกับประสิทธิผลนี้จะมีความหมายแตกต่างกันอยู่นิดนึงก็คือตรงที่นะคะประสิทธิภาพนะคะจะเป็นในเรื่องของการบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายแล้วยังต้องใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดด้วยนะคะในส่วนของประสิทธิผลนะคะถ้าเราจะต้องการบรรลุประสิทธิผลก็เพียงแค่บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายก็ถือว่ามีประสิทธิผลแล้วนะคะเช่นตัวอย่างเช่นนะคะหน่วยงานราชการมักจะถูกวิจารณ์ว่ามีการทำงานที่บรรลุตามวัตถุประสงค์นะคะแต่ไม่มีประสิทธิภาพอันนี้ก็หมายความว่าหน่วยงานนั้นสามารถทำให้งานสำเร็จได้นะคะแต่ว่าใช้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากนะคะ มากล่าวโดยรวมแล้วนั้นนะคะความหมายของอีกตัวหนึ่งที่มีส่วนเกี่ยวข้องก็คือกระบวนการนะคะกระบวนการนี้จะหมายถึงหน้าที่พื้นฐานที่ผู้บริหารต้องกระทำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วโดยสรุปแล้วประสิทธิภาพก็จะหมายถึงความสัมพันธ์ของปัจจัยนำเข้านะคะ input และผลผลิตที่ออกมาก็คือ output นะคะตรงนี้หมายความว่าถ้าหากเราทำผลผลิตให้มากกว่าปัจจัยนำเข้านะคะแสดงว่ามีประสิทธิภาพหรือเราได้ผลผลิตเท่าเดิมนะคะแต่ใช้ปัจจัยนำเข้าลดลงก็ถือว่ามีประสิทธิภาพเช่นกันนะคะ จากรูปนะคะจากรูปจะเห็นว่าการใช้ทรัพยากรต่ำสุดนะคะเราจะเรียกว่ามีประสิทธิภาพนะคะแล้วถ้าเราบรรลุผลสำเร็จสูงสุดแสดงว่าเรามีประสิทธิผลด้วยนะคะอันนี้คือเป้าหมายทางธุรกิจ เรามาดูในหัวข้อของทรัพยากรทางการจัดการนะคะทรัพยากรทางการจัดการหมายถึงนะคะทรัพยากรอันเป็นปัจจัยพื้นฐานทางการจัดการนะคะโดยทั่วไปแล้วจะประกอบไปด้วยปัจจัยพื้นฐานที่สำคัญ4ประการด้วยกันนะคะก็ได้แก่ คนนะคะ man นะคะเงิน money นะคะวัตถุดิบ material และการจัดการคือ management นะคะที่เรียกว่าเป็น 4M นะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยวงการธุรกิจก็ได้กำหนดเพิ่มเป็น 6M นะคะก็คือมีคนมี man นะคะ money เงินมี material วัตถุดิบมี management แล้วก็ยังมีเพิ่มนะคะอีก 2M ก็คือ market คือการตลาดและ machine คือเครื่องจักรนะคะซึ่งบางท่านก็อาจจะเพิ่มเป็น 7M ก็คือเพิ่ม moral ก็คือขวัญและกำลังใจเข้าไปด้วยนะคะ เรามาดูในหัวข้อของหน้าที่ทางการบริหารบ้างนะคะปกติแล้วนะคะหน้าที่ทางการบริหารก็มีบุคคลที่ให้หน้าที่ไว้หลายอย่างด้วยกันนะคะ ส่วนเฮนรี่เฟโยนะคะได้กำหนดหน้าที่ทางการบริหารไว้ 5 อย่าง ก็คือวางแผนนะคะวางแผนคือ planning นะคะจัดองค์การนะคะ organizing นะคะสั่งการนะคะ commanding แล้วก็การประสานงานคือ coordinating นะคะสุดท้ายคือการควบคุมคือ controlling นะคะหรือเราเรียกว่าเป็น POCCC นะคะอันนี้คือหน้าที่ทางการบริหาร ส่วนตำราในปัจจุบัน นะคะ ยังได้กล่าวว่าหน้าที่ทางการจัดการย่อกระบวนการเป็น 4 หน้าที่นะคะก็คือมีวางแผนนะคะ planning มีจัดองค์การนะคะ organizing leading การนำและ controlling คือการควบคุมนะคะเพื่อให้เกิดเป้าหมายขององค์การนะคะหรือว่า POLC นั่นเองนะคะ มาดูในส่วนของหน้าที่ทางการบริหารแต่ละขั้นตอนนะคะ หน้าที่แรกของการบริหารหรือขั้นที่1ก็คือการวางแผนนะคะการวางแผนนี้เป็นหน้าที่ในการกำหนดเป้าหมายนะคะขององค์การนะคะการวางแผนกลยุทธ์โดยรวมเพื่อให้สำเร็จตามเป้าหมาย อันนี้ถือว่าเป็นการวางแผนนะคะไม่ว่าเราจะทำอะไรทุกอย่างนะคะส่วนใหญ่เราจะเริ่มต้นด้วยการวางแผนทั้งนั้นนะคะส่วนขั้นที่2จะเป็นการ organize คือการจัดองค์การนะคะอันนี้เป็นการออกแบบโครงสร้างองค์การนะคะซึ่งกำหนดว่างานใดต้องกระทำบ้างนะคะแล้วเมื่อมีงานใดกระทำแล้วต้องบอกว่าใครเป็นคนทำนะคะรวมทั้งในขั้นนี้ก็จะมีการกำหนดนะคะกำหนดระดับของการตัดสินใจไว้ด้วยนะคะในขั้นที่3นะคะเรียกว่าเป็นการนำนะคะอันนี้จะเป็นหน้าที่ในการจูงใจงานนะคะจูงใจคนงานสั่งการหรืออำนวยการนะคะในกิจกรรมต่างๆแก่พนักงานหรือเลือกช่องทางในการสื่อสารที่ถูกต้องนะคะหรืออาจจะต้องแก้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างสมาชิกในองค์การด้วยนะคะอันนี้จะอยู่ในขั้นที่3นะคะที่เรียกว่าเป็นการนำขั้นที่4สุดท้ายก็คือการควบคุมนะคะหลังจากกำหนดเป้าหมายองค์การจัดสายงานจูงใจนะคะก็ต้องมีการจัดกระบวนการตรวจสอบนะคะตรวจสอบเปรียบเทียบแก้ไขนะคะเพื่อให้มั่นใจว่าสิ่งต่างๆกำลังดำเนินไปอย่างถูกต้องนะคะตรวจสอบการดำเนินงานขององค์การว่าที่เกิดขึ้นจริงกับที่เป้าหมายวางไว้นั้นเบี่ยงเบน มากน้อยเพียงใดนะคะถ้ามันเบี่ยงเบนไปมากก็พยายามแก้ไขให้กลับเข้าสู่มาในทางที่ถูกต้องนะคะอันนี้เป็นส่วนของการควบคุมนะคะเรามาดูบทบาททางด้านการจัดการนะคะ บทบาททางด้านการจัดการเฮนรี่มินเบิร์กนะคะได้เสนอบทบาทของผู้บริหารไว้ 10 อย่างนะคะซึ่ง 10 อย่างนี้แยกตามหัวข้อทางพฤติกรรมเป็น 3 หัวข้อนะคะก็คือบทบาทแรกนะคะเป็นบทบาทระหว่างบุคคลนะคะอันนี้เป็นบทบาทในลักษณะที่เป็นสัญลักษณ์นะคะบทบาทการเป็นผู้นำนะคะอันนี้ก็จะรวมถึงในเรื่องของการจ้างงานนะคะการฝึกอบรมจูงใจนะคะและการรักษาระเบียบของพนักงานด้วยนะคะส่วนอีกบทบาทหนึ่งก็คือในการติดต่อประสานงานซึ่งผู้บริหารต้องติดต่อกับบุคคลภายนอกอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะติดต่อกับผู้ที่ให้ข้อมูลข่าวสารแก่ผู้บริหารนะคะนี้ถือว่าเป็นบทบาทระหว่างบุคคลนะคะส่วนบทบาทที่2นะคะเราเรียกว่าเป็นบทบาทในการสื่อข้อความและข้อมูลนะคะอันนี้ข้อมูลก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะคะทั้งได้จากภายนอกและภายในนะคะโดยข้อมูลก็อาจจะได้จากหนังสือพิมพ์หรือว่าวารสารต่างๆนะคะแล้วก็พยายามส่งข้อมูลไปยังสมาชิกในองค์การนะคะเราเรียกว่าบทบาทนี้เป็นบทบาทในเรื่องของการถ่ายทอดข้อมูลนะคะบทบาทที่3นะคะเป็นบทบาทในการตัดสินใจนะคะการตัดสินใจก็ได้อธิบายไว้4อย่างด้วยกันก็คือบทบาทในการเป็นผู้ประกอบการนะคะคำว่าผู้ประกอบการก็คือบุคคลที่จะทำให้องค์กรธุรกิจประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ในอนาคตอันนี้เรียกว่าเป็นบทบาทในการเป็นผู้ประกอบการนะคะอีกบทบาทหนึ่งคือบทบาทในการแก้ไขปัญหาที่ยุ่งยากนะคะ เมื่อมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องแก้ไขหรือป้องกันนะคะปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นก็ได้นะคะบทบาทที่3เป็นบทบาทผู้แบ่งสรรทรัพยากรนะคะเนื่องจากว่าทรัพยากรขององค์การนี้อาจจะมีจำกัดเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งสรรทรัพยากรยังไงนะคะทรัพยากรก็อาจจะเป็นเงินเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะคะบทบาทที่4นะคะในเรื่องของการตัดสินใจก็คือเป็นผู้เจรจาต่อรองนะคะต่อรองเพื่อให้หน่วยงานของตนได้รับประโยชน์มากที่สุดนะคะอันนี้เป็นบทบาททางด้านการจัดการนะคะ เรามาดูทักษะนะคะในหัวข้อทักษะของการจัดการนะคะ management skill นะคะ โรเบิร์ต เอลเคสนะคะวิจัยพบว่าผู้บริหารนะคะผู้บริหารจะต้องมีทักษะ3อย่างด้วยกันนะคะ ทักษะแรกนะคะก็คือทักษะในด้านของเทคนิคนะคะ technical skill อันนี้เป็นยังไงก็คือ ทักษะในเรื่องของความรู้ความเชี่ยวชาญนะคะด้านใดด้านหนึ่งโดยเฉพาะเช่น ความเชี่ยวชาญในเรื่องของเป็นนักคอมพิวเตอร์นะคะหรือเป็นวิศวกรหรือนักบัญชีก็จะต้องมีความรู้ความเชี่ยวชาญในเรื่องของกฎระเบียบหรือมาตรฐานทางการบัญชีนะคะนี่เราเรียกว่าเป็นทักษะทางด้านเทคนิคนะคะ technical skill ทักษะที่2ก็คือด้านเป็นมนุษย์นะคะ human skill อันนี้ก็คือการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ ร่วมกันทั้งกับบุคคลหรือกลุ่มก็ได้นะคะเพราะว่าแน่นอนว่าผู้บริหารจะต้องเกี่ยวข้องกับบุคคลนะคะหลายๆคนเพราะฉะนั้นต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะทักษะที่3ก็คือทักษะในด้านของความคิด conceptual skill นะคะอันนี้คือในเรื่องของการมองการไกลนะคะมองเหตุการณ์หรือคาดการณ์สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะภายใต้สภาวะการต่างๆหรือสภาพแวดล้อมที่มันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะคะทักษะนี้ก็จะช่วยให้ผู้บริหารใช้ในการตัดสินใจได้นะคะ เรามาดูความรับผิดชอบของผู้บริหารนะคะจากรูปจะเห็นว่าในสมัยก่อนเนี่ย ปกติแล้วความรับผิดชอบของผู้บริหารก็คือการทำกำไรนะคะให้ได้มากที่สุดอันนี้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบนะคะแต่ในปัจจุบันนะคะเราจะเห็นได้ว่าผู้บริหารยังจำเป็นต้องให้ความสนใจในด้านอื่นๆเช่นพยายามพัฒนาคุณภาพสังคมนะคะชีวิตของผู้คนในสังคมแล้วก็ต้องทำไปพร้อมๆกับการพัฒนาองค์การธุรกิจด้วยนะคะตัวอย่างของการกำหนดจรรยาบรรณนะคะขององค์การธุรกิจก็เช่นสมมุติว่าสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยนะคะได้กำหนดจรรยาบรรณสำหรับนักธุรกิจขึ้นนะคะในปีพ.ศ. 2517 โดยมีหลักปฏิบัตินะคะสำหรับสมาชิกดังนี้เช่น1นะคะ ต้องประพฤติตนเป็น พลเมืองดีนะคะและต้องหมั่นประกอบกรรมดีต่อสังคมนะคะ2พึงสังวรอยู่เสมอในความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะโดยปฏิบัติให้สอดคล้องกับประโยชน์ของสาธารณชนนะคะและ3นะคะตระหนักถึงความรับผิดชอบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติตามด้วยบท กฎหมายของแผ่นดิน4ดำรงไว้ซึ่งชื่อเสียงนะคะและยึดถือกฎข้อบังคับของสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทย5นะคะปฏิบัติให้บรรลุวัตถุประสงค์ของกิจการโดยคำนึงถึงข้อพึงปฏิบัติของการจัดการที่ดีของสมาคมการจัดการแห่งประเทศไทยโดยละเว้นการใช้อำนาจหน้าที่เพื่อประโยชน์ส่วนตัวและ7นะคะตระหนักถึงศักดิ์ศรีความเสมอภาคของทุกกลุ่มบุคคลพึงละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ที่มีอคตินะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของการกำหนดจรรยาบรรณนะคะซึ่งทั้งหมดในบทที่1ในเรื่องของความรู้เบื้องต้นในการจัดการนะคะพอสรุปได้ว่า ธุรกิจก็จะหมายถึงกิจการต่างๆนะคะในการนำทรัพยากรธรรมชาติมาเปลี่ยนสภาพเป็นสินค้าหรือบริการนะคะและมีการแลกเปลี่ยนซื้อขายเพื่อตอบสนองความต้องการแก่ผู้บริโภคนะคะก็โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะแสวงหากำไรจากการดำเนินการของธุรกิจนั้นๆนะคะ ธุรกิจสามารถแบ่งออกเป็นประเภทใหญ่ๆได้3ประเภทนะคะก็คือธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะธุรกิจการค้าและธุรกิจบริการรูปแบบขององค์การธุรกิจในประเทศไทยนะคะที่เป็นที่รู้จักทั่วๆไปก็จะมีเจ้าของคนเดียวห้างหุ้นส่วนจำกัดบริษัทจำกัดนะคะกิจการร่วมค้าสหกรณ์และรัฐวิสาหกิจนะคะส่วนความหมายของการจัดการนะคะก็จะหมายถึงกระบวนการในการบริหารงานโดยการใช้ทรัพยากรต่างๆที่มีอยู่ในองค์การอย่างมีประสิทธิภาพและบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์การนะคะองค์การจะประสบความสำเร็จได้ก็จะต้องมีการบริหารจัดการที่ดีซึ่ง ผู้บริหารจะเป็นผู้ที่รับผิดชอบการบริหารจัดการ เพื่อให้องค์การบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งไว้นะคะ งานด้านการบริหารจัดการจึงเป็นงานที่สำคัญและต้องมีความรับผิดชอบสูง มีความรอบคอบ มีทักษะหลาย ๆ ด้านนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านการปฏิบัติงานมนุษยสัมพันธ์หรือด้านความคิดนะคะ ซึ่งจะต้องใช้ทักษะต่างๆ มากน้อยขึ้นอยู่กับระดับของการบริหาร ต้องมีการแสดงบทบาทหน้าที่ของการบริหาร ต้องมีการแสดงถึงความรับผิดชอบต่อสังคม และต้องเป็นผู้มีจริยธรรม เพราะปัจจัยเหล่านี้ก็จะเป็นปัจจัยสำคัญนะคะที่จะ นำพาองค์การไปสู่ความสำเร็จนะและสามารถแข่งขันได้ภายใต้สภาวะแวดล้อมในปัจจุบันนะคะ ส่วนในเรื่องของ ความรู้ทั่วไปทางการจัดการก็คงจะมีแค่นี้นะคะ แล้วไว้รับชมอีกครั้งคือในบทที่ 2 เกี่ยวกับวิวัฒนาการทางด้านการจัดการจากอดีตจนถึงปัจจุบันค่ะ